นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นโดยเสียงกล้าวขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระสงฆ์ สาธุครับ ในช่วงบ่าย เมื่อวาน จบไปที่ กรรม ใน3หมวดละ3หมวดหมวดละ4หมวดหนึ่งมี4ก็3หมวดแล้ว ได้ไปเท่าไหร่แล้ว12แล้ว นะเหลืออีก4นะครับ แต่วันนี้ก็คงจะได้สักกรรมหนึ่ง นะ ว่าด้วย กรรมเมื่อว่า โดยภูมิ อันเป็นที่ให้ผล เกิดขึ้นมี4อย่าง 1. อกุศลกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในอกุศลจิต12ดวงเป็นฝ่ายอกุศล แล้วก็ กามาวจรกุศลกรรม การทำบุญ ครับการทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนาไปเนี้ย เรียกว่า กามาวจรกุศลกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในมหากุศลจิต8ครับ ข้อที่3ก็รูปาวจรกุศลกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในรูปาวจรกุศลจิต5ดวง รูปาวจรกุศลกรรมก็คือพวกทำฌาน นะครับ ส่วนอรูปาวจรกุศลกรรมก็ได้แก่ เจตนาที่อยู่ในอรูปาวจรกุศลจิต4ก็พวกอรูปฌาน4นั่นเอง นะก็ได้ตรงเกี่ยวกับสมาธิเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นกุศลกรรมฝ่าย ดีก็มี นะแล้วก็อกุศลกรรม นะข้อที่1อกุศลกรรม พอดี พระอาจารย์พระมหาบุญชูท่าน ให้มาเล่าต่อภาคต่อจากที่ หลวงพ่อพระอาจารย์วรพจน์อุปสันโตเจ้าอาวาสของเราวันนั้น วันที่ ใครน้องมันทำบุญ <laughs> ท่านก็มาทำบุญนะหลวงพ่อวรพจน์ก็เลยเทศเรื่องบุญนั่นแหละครับ เรื่องบุญก็เลย เอ่ยพาดพิงไปถึง เรื่องหนึ่ง ซึ่งหลวงพ่อพระมหาบุญชูก็อยากจะให้นำมาเล่าให้ฟัง นะก็จะอาจจะเป็นภาคต่อ เรื่องของ กรรมเหมือนกัน กรรมที่ทำให้ มีอายุยืนอายุสั้นเป็นต้นนะครับ นะหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เล่าไว้แบบย่อๆที่ปรากฏอยู่ใน จุล กรรมวิภังคสูตร นะ เกี่ยวกับเรื่องการ เป็นเหตุทำเป็นเหตุให้มีอายุยืนอายุไม่ยืนนั่นแหละ นะครับเรื่องของ เกี่ยวกับสุภามานพเป็นลูกชายของ โตเทยพราหมณ์ นะฮะ ก็เลย วันนี้ก็เลยจะเอามาโยงกัน กับอภิธรรมที่สอนพระใหม่ในช่วงบ่าย ก็จะ เอาหัวข้อของอกุศลกรรม มาขยายความในอภิธรรมกันแล้วค่อยโยงเข้าไปหาใน พระสูตรนะครับเกี่ยวกับการทำกรรมบาปกรรมก็แล้วกัน นะ เข้าเรื่องเลยนะครับ อธิบายความในข้อบาลีข้อที่5ว่าตัตถะอกุศลังกายกัมมัง เป็นต้นในกัมมจตุกะนี้ จตุกะ3คือ กิจจะจตุกะมีชนกกรรมเป็นต้นว่าไปแล้ว ปากะทานะจตุกะ ว่าด้วยครุกรรม มีครุกรรมเป็นหัวหน้าก็ว่าไปแล้ว แล้วก็นี่ก็มาถึง ปากะกาละจตุกรรม มีทิฏฐธรรมเวทนิยกรรมเป็นต้น ก็ว่าไปแล้ว นะครับต่อมาก็จะมาถึงลำดับของ จตุกะที่4นะจตุกะนี้ชื่อว่า ปากัฏฐานะจตุกะ มีอกุศลกรรมเป็นต้น เป็นการแสดงโดย อภิธรรมนัยนัยยะของอภิธรรมฉะนั้นจึงได้แสดงขยายความนับตั้งแต่ บาลีว่าตัตถะอกุศลังกายกัมมังเป็นต้นจนถึงบทสุดท้ายแห่งกัมมจตุกะมี อิฏฐังมหคตังปุญญังเป็นต้น นะท่านขยายในความจากตัวพระบาลีมา คำว่าอกุศลกรรมก็เลยขยายมาเรื่อยกรรมมีอะไรบ้าง นะครับ ขยายมามากเลยอ่ะ แค่คำว่าอกุศลกรรมเนี่ยมีแตกตัวออกมาเยอะนะ กุศลกรรมอกุศลกรรมเนี่ยแตกออกมาเป็นเนี่ย เป็นกรรม16อย่างเนี่ย ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนี่แหละ การให้ผลการปรากฏ ทำหน้าที่อะไรยังไงนะ อกุศลกรรมเมื่อว่าโดยกรรมทวาร คือเป็นเหตุแห่งการสำเร็จในการกระทำแล้ว3อย่างคือ คือ จะสำเร็จเป็นอกุศลกรรมเนี่ยก็มาเกิดจาก3ทาง กรรมทวารเนี่ยก็คือ ทางของการทำกรรมอ่ะ ช่องทางของการทำกรรมยังไม่ได้เจาะจงไปใน กายวาจาใจ นะเรียกว่าเป็นคำกลางๆก่อนนะคำว่ากรรมทวารเหมือนกับคำว่ากรรมอ่ะ ทำกรรมทำกรรม แต่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วแต่ว่ายังไม่ได้จำแนกออกไปพูด ก็เป็นคำกลางๆส่วนในเมื่อว่าโดยกรรมทวารก็คือ อกุศล กายกรรม แล้วก็อกุศลวจีกรรม แล้วก็อกุศลมโนกรรมนี่เรียกว่า กรรมทวาร3อย่าง ทวารทั้ง3ทางช่องทางหรือประตูก็ได้ ประตูแห่งการทำกรรมกายวาจาใจนะครับเนี่ยช่องทางที่ทำให้เกิด อกุศลกรรม หรือว่าเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดกุศลกรรมก็ได้กายวาจาใจ นะครับ กรรมทวารก็มี3อย่าง ว่าไปแล้ว นะครับกายทวาร วจีทวารมโนทวารนั่นเอง นะ มาดูความ แตกต่างกันระหว่างเจตนากับกรรมบ้าง ท่านบอกว่า ตัวกรรม ตัวเจตนาเนี่ยเป็นตัวกรรม เคยได้ยินไหม นะ ขอโทษฉันไม่ได้เจตนา ไม่ได้ตั้งใจ เขาว่าเจตนานั้นเป็นตัวทำให้กรรมสำเร็จ ถ้าไม่มีตัวเจตนากรรมก็จะไม่สำเร็จตัวอย่างเช่น ฆ่าสัตว์ พลั้งเผลอไป เอามือไปโดนตายตัวเล็กๆสัตว์ตัวเล็กๆเอามือไปโดยที่ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายที่จะฆ่าเลย อย่างเรียกว่าไม่ได้เจตนา นั้นเมื่อไม่ได้เจตนาตัวนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นกรรมไม่ได้ กลายเป็นกรรมมาหมดไม่ได้ ยังไม่กลายเป็นบาปเพราะว่าไม่มีเจตนา ยังไม่สำเร็จเป็นกรรมว่างั้นเถอะ
องค์ไม่ครบเลย
นะ ขาดตัวเจตนาตัวหลัก นะครับ ถึงแม้ว่ามีเจตนาฆ่า ลงมือทำร้ายแต่เขาไม่ตาย ก็ยังไม่เป็นกรรมบทแต่ก็ถือว่าเป็นบาปอยู่ไหมเพราะว่าเบียดเบียนเขา
เป็น
มันยังไม่เป็นกรรมบทแต่ว่าถือว่าเป็นบาปอีกเป็น เป็นความไม่ดีทางเป็นการเบียดเบียน นะ ถ้าจะเป็นกรรมบทก็สัตว์นั้นตายลงอย่างนั้นนะ มีจิตพยายามฆ่า รู้ว่าเขามีชีวิต มีจิตที่จะฆ่า มีความพยายามสัตว์นั้นตายด้วยความพยายามของเราเนี่ยก็จะเป็นองค์การครบกรรมบทของการฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย นะแต่นี้ว่าเผลอพังเผลอไปไง ก็เลยบอกว่าเจตนา ตัวเจตนานั้นเนี่ยเป็นตัว ทำให้กรรมสำเร็จนะถ้ามีตัวเจตนาบอกตั้งใจทำจริงๆเลย นะแล้วเขาก็ตายเสียหายไปเพราะเจตนานั้นๆนะก็เป็นบาปกลายเป็นบาปไป นะครับท่านก็เลยบอก มาจำแนก ความต่างกันระหว่างเจตนากับกรรมมันจะต่างกันหรือมันเหมือนกันยังไงนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ใน ฉักกนิบาตอังคุตตรนิกายบาลี อังคุตตรบาลีว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตยิตวากัมมังกโรติกาเยนะ วาจายะมนสา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุที่บุคคลมีความตั้งใจเป็นเครื่องกระตุ้นแล้วก็กระทำการงานนั้นๆสำเร็จลงด้วยกายบ้างด้วยวาจาบ้างด้วยใจบ้าง นะด้วยเหตุนี้ตถาคตจึงกล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม เจตนาเป็นตัว ทำให้กรรมต่างๆสำเร็จไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว กรรมทุกอย่างต้องมีเจตนาใช่ไหมมีการตั้งใจมุ่งหมายที่จะทำให้สำเร็จ อย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ ครูบาอาจารย์จะชอบ พูดบ่อยๆนะ ก็เจตนาเป็นตัวกรรมถ้าไม่มีเจตนาก็ยังไม่เป็นกรรม อธิบายว่าเจตนาที่เป็นกรรมนี้ย่อมให้อิทธผล คือผลที่ดี และให้อนิตถผล คือผล ที่ไม่ดีเกิดขึ้น คือเวลาเราทำกรรมที่เป็นกรรมดีเป็นบุญนะฮะ มันก็จะส่งผล มันก็จะผลิตผล แล้วก็จะผลิตผลในสิ่งที่ให้ได้รับสิ่งที่ดีไงท่านเรียกว่าอิทธผล ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเนี่ยเรียกว่าขอความดีความเจริญต่างๆจงเกิดขึ้นแก่ท่านแล้วอิทธผลก็เกิดมาจากกรรมดี ส่วนอนิตถผลก็คือผลที่ไม่ดี ก็คือผลจากบาปนะฮะ เจตนาที่เป็นกรรมนี้ย่อมทำให้อิทธผลและอนิตถผลเกิดขึ้น ดังนั้นท่านฎีกาจารย์จึงได้แสดงไว้ในอภิธรรมาวตารฎีกาว่ากโรติ อภินิพพัตตติ อิทธานิฏฐพลานิเอตานาติกัมมังบุคคลย่อมกระทำให้อิทธผลอนิตถผลเกิดขึ้นด้วยเจตนาฉะนั้นเจตนานั้นจึงชื่อว่ากรรมนะ หมายความว่า ก็ดังที่อธิบายเมื่อกี้นั่นแหละครับเจตนาเป็นตัวกรรม นะทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว นะ ตามธรรมดา คนเราทั้งหลายเมื่อจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ต้องมีความตั้งใจเกิดขึ้นก่อนนะ สมมติว่าจะเดินออกจากกุฏิมาเนี่ยอยู่ดีๆออกเดินออกมาได้ไหม ทำไมละเมอ
ไม่ครับ
มันต้องมีความตั้งใจ ตั้งใจที่จะก้าวเดินตั้งใจที่จะลงบันไดไม่ให้พลาดพลั้ง มีความตั้งใจทั้งหมดเลย มีแต่คนเพ้อเลอสตินั่นแหละ เดินมาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เพิ่งจะได้สติเอาเดินมายังไงเนี่ย นะก็มีเหมือนกัน <laughs> แต่ว่า มันก็มีเจตนาที่อ่อนนะครับเจตนาที่อ่อนกำลังมาก แต่ไม่งั้น จิตมันก็จะสั่งให้เดินไม่ได้ จิตให้สั่งเป็นจิตเป็นตัวสั่งให้การเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายการเดินการพูดการคิดการทำก็มีต้องมีเจตนา ต้องมีความตั้งใจเกิดขึ้นก่อนคือตั้งใจว่าเราจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้แล้วก็ทำลงไปหรือตั้งใจว่าเราจะพูดเรื่องนั้นจะพูดเรื่องนี้ หรือตั้งใจนึกถึงเรื่องนั้น เรื่องนี้แล้วก็นึกไป นะ เมื่อเป็นเช่นนี้การกระทำต่างๆของคนทั้งหลายจึงมีความตั้งใจอันได้แก่เจตนาเป็นผู้นำอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงกล่าวว่า เจตนานี่แหละชื่อว่ากรรมแต่เจตนากับกรรมทั้งสองนี้ย่อมมีความแตกต่างกัน นะ คือเจตนาเป็น บุพภาคธรรม บุพภาคของเจตนาเป็นบุพภาคก็คือเป็นจุดเริ่มต้น เป็นธรรมที่เป็นส่วนของการเริ่มแห่งการเริ่มต้น นะครับ นะ เจตนาเป็นปุพพภาคธรรมคือธรรมที่เกิดก่อนกรรม เจตนาที่เกิดก่อนกรรม
คิดไว้ก่อนว่าจะทำเหรอครับอาจารย์
การกระทำกรรมเนี่ยกระนี่กระธาตุในการกระทำเนี่ยนะต้องกระทำแต่ว่าก่อนที่จะกระทำได้เนี่ยนะต้องมีเจตนาต้องมีเจตนาก่อนมีจิตคิดแต่ทำก่อน
วางแผน
นะจึงทำกรรม นะอย่างนี้ กรรมก็เป็น กรรมเป็นปัจฉาภาคธรรม ไอเจตนาเป็นตัวแรก นะกรรมนี่เป็นปัจฉาภาคธรรม เป็นธรรมอันมีส่วนแห่งภายหลังของเจตนา นะครับคือธรรมที่เกิดภายหลังเจตนา นี่เป็นการแสดงโดยอเพทกะในคือไม่ได้แสดงแยกประเภท ดังนั้นท่านพระมหาพุทธโฆษาจารย์จึงได้แสดงไว้ในอุบาลีสูตรแห่งมัชฌิมปัญนาตอรรถกถาว่า กัสมาเจตนากัมมันติวุตตาเจตนา มูลกัตตากัมมัสสะแปลว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงกล่าวว่าเจตนาชื่อว่ากรรมก็เพราะการกระทำที่สำเร็จลง มีเจตนาเป็นมูล อันนี้เข้าใจชัดเจน ครับ ต่อมามาดู แสดงถึงอกุศลกรรมบท10มีปาณาติบาตนะครับ ปาณาติบาต ก็ว่าไปแล้วแหละว่าพวกกายกรรมเนี่ยก็มีอะไรบ้างกายกรรมกี่อย่างนะ
กายกรรมสามครับ
กายกรรม3มีอะไรบ้าง
กายกรรมสาม ฆ่า ทำให้เขาตายอะครับ
นี่ศีลห้านะจำแนกศีลห้าหรือว่าไอ การทำบาป10อย่าง นะก็อยู่ในศีลห้าบ้างอยู่ในหมวดอื่นบ้างนะ กายกรรมการทำอกุศลที่เกิดทางกายเป็นส่วนมาก ชื่อว่ากายกรรม นะกายะ บวกกับกรรมะ นะกายแปลว่ากายร่างกายเรา กรรมะก็คือ กรรมก็คือการกระทำ อกุศลกรรมมี3อย่างคือปาณาติบาตนะ การทำบาปทางกายไงมีปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารอยู่ในศีลห้าใช่ไหม
ครับ
ครับ แล้ว การกระทำอกุศลที่เกิดทางวาจาเป็นส่วนมากชื่อว่าวจีกรรมมีอะไรบ้างมี4ใช่ไหม
พูดโกหกพูดส่อเสียด พูดว่าร้ายครับอาจารย์แล้วก็
ไม่เคยเหรอไม่เคยพูดเลี้ยวไหลเหรอ
อ๋อครับผมเคยครับ
นะ มุสาปิสุนาพรุสะนะครับ มีการพูดคำหยามีการพูดส่อเสียดมีการพูดปด แล้วก็พูดเพ้อเจ้อเลี้ยวไหลหาสาระไม่ได้ นะนี่เป็นวจีกรรมทาง เป็นบาปทางวจีนะครับ กรรมโนกรรมก็มีเท่าไหร่3นะทำบาปทางใจก็มี3 1อภิชฌาเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น แล้วก็2พยาบาท การปองร้าย แล้วก็มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นไม่ถูกไม่ตรงนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นบาปทางใจ นะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น
10 อย่าง
10อย่างจำแนกออกมาเป็น3 3 4 3เป็น10ฝ่ายดีก็นัยยะเดียวกันงดเว้นกันนี่แหละคือการงดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานมิจฉาจารเป็นต้น แล้วฝ่ายดีนะครับ ชื่อก็เปลี่ยนไปเป็น ฝ่ายบาปก็คือกายทุจริตฝ่ายดีชื่อว่ากายสุจริตนั่นเอง นะครับ เอามาดูปาณาติบาตบ้าง คำว่าปาณาติบาตนี้เมื่อแยกบทแล้วได้สองบทคือปานะกับ อติปาตะ ปานะ เมื่อกล่าวโดยโวหารแล้วก็ได้แก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อว่าโดยปรมัตถสภาวะ ก็ได้แก่ชีวิตรูป และชีวิตรินทรีย์เจตสิก ชีวิตรูปชีวิตนาม ชีวิตรูปชีวิตนาม ถ้ากล่าวถึง สภาวะที่เป็นปรมัตถธรรม นะครับ
สิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่
ถ้าเป็นโดยโวหารก็คือสิ่งมีชีวิตสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตนั่นเอง นะ สิ่งที่มี วิญญาณครองนะเรียกว่าสิ่งที่มีชีวิต นะครับ ถ้าเป็นปรมัตถะก็ดังที่ว่านะชีวิตรูปชีวิตนามซึ่งเป็นตัวอุปถัมภ์ค้ำชู รูปขันธ์เราเนี่ยนะฮะ ถ้าขาดนามเป็นไง
ก็
รูปอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ตายเลย นะ ถ้าขาดรูปล่ะนามอยู่ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ไปเกิดใหม่ครับ
อาศัยกันและกัน นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อาศัยนี่แหละชีวิตรูปชีวิตนามนะครับเป็นไปเป็นตัว สืบต่อไป คำว่าอติในบทว่า อติปาตะเนี่ย แปลเนื้อความได้สองอย่างคือ สีคัตถะ แปลว่าเร็วอย่างหนึ่ง อติกะ มะ นัตถะ แปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนอย่างหนึ่ง นะคำว่าปาตะก็แปลว่าให้ตกไป เมื่อรวมกันแล้วเป็นปานาติปาตะปานากับอติปาตะ คือติปาตะตรงนี้คือมาจากอติ นะ อติแปลว่าเร็วก็ได้ นะครับ แปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนก็ได้ นะ ก็ปาตะก็แปลว่าตกไป นะ เมื่อรวมกันแล้วเป็นปานาติปาตปานาติปาตะหรือว่าปานาติบาตแปลว่าให้สัตว์หรือ ให้ชีวิตนั้นตกไปโดยเร็ว หรือตายโดยเร็ว หรืออีกในหนึ่งแปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนสัตว์ให้ตกไป ก้าวล่วงความเบียดเบียนให้สัตว์ตกไป นะครับ ที่แปลว่าให้สัตว์ตกไปโดยเร็วนั้นหมายความว่า ทำให้สัตว์นั้นตายก่อนที่จะถึงกำหนดอายุของตน ที่แปลว่าก้าวล่วงความเบียดเบียนสัตว์ให้ตกไปนั้นหมายความว่าใช้อาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งฆ่าให้สัตว์นั้นตายลง เอาแสดงวจนัตถาว่า ปานังอติปาเตนติเอเตนาติปานาติปาโตแปลว่าบุคคลทั้งหลายย่อมฆ่าสัตว์ด้วยธรรมนั้นฉะนั้นธรรมที่เป็นเหตุแห่งการฆ่าสัตว์นั้นชื่อว่าปานาติปาตะได้แก่วัฏกะเจตนาแปลว่าเจตนาที่จะให้หรือว่าเจตนาที่จะฆ่าวัฏกะเจตนา หรืออีกในหนึ่งว่า ปานัสสะอติปาโต ปานาติปาโต การกระทำให้สัตว์หรือให้ชีวิตนั้นตกไปโดยเร็วชื่อว่าปานาติปาตะ หรือเจตนาที่ทำให้ก้าวร่วงความเบียดเบียนสัตว์ให้ตกโดยอาวุธ ชื่อว่าปานาติปาตะได้แก่วัฏกะเจตนาคือเจตนาที่เป็น เหตุในการฆ่าสัตว์วัฏกะเจตนานี้โดยประโยคะทั้งสองอย่างคือ ทั้งกายประโยคะและก็การฆ่าด้วยตนเองเรียกว่ากายประโยคะ ประโยคะคือการประกอบการฆ่าโดยตนเองวจีประโยคะก็คือการประกอบในการสั่งให้คนอื่นฆ่า นะครับก็สองอย่างนี้ เรียกว่าเจตนาจะให้คนอื่นตายเนี่ย สัตว์อื่นตายเนี่ยก็จะมีอยู่สองเจตนาอย่างนี้เจตนาที่ไปสั่งทางกาย เรียกว่ากายประโยคะคือ การเราทำเองแล้วก็
สั่งคนอื่นทำ
สั่งคนอื่นทำเรียกว่าวจีประโยคะใช้ให้คนอื่นทำอันนี้ก็จะเป็นบาปเหมือนกันครับ
เจ้าของโรงเชือด เจ้าของโรงเชือดเงี้ยครับอาจารย์
ฮะ
เจ้าของโรงเชือดอะ
อ๋อเจ้าของโรง ฆ่าสัตว์ก็ ไม่ต้องพูดถึง รู้เอาเองกันแล้วกัน นะ วินิจฉัยในการฆ่าสัตว์นะวินิจฉัยเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ในการทำปาณาติบาตนี้เนี่ย วัฏกะเจตนาคือมีการตั้งใจฆ่าเป็นข้อสำคัญนะเจตนาในการฆ่าเนี่ยที่เรียกว่าการตั้งใจที่จะฆ่าเป็นสำคัญ ผู้ที่ถูกฆ่านั้นเมื่อว่าโดยธรรมาธิฐานแล้ว ก็ได้แก่ชีวิตตินทรีย์นั่นเอง เมื่อว่าโดยปรมัตถธรรมโดยธรรมาธิฐานด้วย มันมีการแสดงธรรมมีสองนัยยะนะฮะ บุคลาธิฐานยกบุคคลมาเป็น ยกบัญญัตินะเอาบุคคลมาชื่อ โจรมาฆ่าพระมหาโมคคัลลานะตายอย่างเงี้ย พระมหาโมคคัลลานะก็เป็น ยกชื่อขึ้นมายกชื่อโจรยกชื่อพระมหาโมคคัลลานะมาก็เป็นบุคคลบัญญัติ บุคลาธิฐาน ส่วนถ้าว่าโดยธรรมาธิฐานแล้วเนี่ย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนแล้วเขามีแต่ว่า มีแต่ชีวิตตินทรีย์ ที่มันเป็น รูปเป็นนามธรรมนะเป็นจิตเจตสิก นะเมื่อว่าอย่างนั้นไม่มีใครอ่ะไม่มีใครฆ่าใครว่างั้นเถอะ แต่ว่าก็เป็นบาปได้นะครับก็เป็นบาป นะเมื่อว่าโดยธรรมาธิฐานแล้วก็ได้แก่ชีวิตินทรีย์นั่นเอง เป็นผู้ที่ถูกฆ่าและชีวิตินทรีย์ก็มีสองอย่างคือรูปชีวิตินทรีย์อย่างหนึ่งนามชีวิตินทรีย์อย่างหนึ่ง นะในชีวิตินทรีย์ทั้งสองอย่างนี้ จะทำลายได้เฉพาะรูปชีวิตินทรีย์เท่านั้นส่วนนามชีวิตินทรีย์ทำลายไม่ได้เพราะเป็นนาม เขาฆ่าได้แค่รูปเท่านั้นเอง ฆ่ารูปรูปอยู่ไม่ได้นามก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน บาดเจ็บหนัก ก็ต้องตายไป ก็ต้องแตกจากกันไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รูปมันฆ่าไม่ได้ นะแต่ว่าเมื่อฆ่ารูปนามก็ได้ถือว่า ฆ่าไปด้วย นะครับ นามชีวิตตินทรีย์ไม่ถูกทำลายนะข้อนี้ อธิบายว่าแม้นามชีวิตตินทรีย์จะไม่ถูกทำลาย นะ แต่เมื่อรูปชีวิตตินทรีย์ถูกทำลายเสียไปแล้วนามชีวิตตินทรีย์ ก็ย่อมเสียไปด้วยนะที่บอกไปแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะการเกิดขึ้นสืบต่อของนามชีวิตินทรีย์นี้ย่อมเกี่ยวเนื่องกับรูปชีวิตินทรีย์ ดังนั้นผู้ที่ฆ่าสัตว์จึงชื่อว่าสำเร็จปาณาติบาต ครับ